สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
หลังจาก Zeekr Thailand ได้เปิดตัวรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นแรกอย่าง Zeekr X Premium เอส ยู วี ไปเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ล่าสุด Zeekr ซึ่งเป็นแบรนด์รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับพรีเมียม ภายใต้การบริหารงานของ Geely Holding Group ที่เน้นเจาะกลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่ที่สนใจด้านรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเทคโนโลยีอัจฉริยะ เตรียมจะเปิดตัว Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า รถตู้ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอีกหนึ่งรุ่น ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ สำหรับ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า รถตู้ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รถตู้ระดับพรีเมียม เอ็ม พี วี ซึ่งเป็นรุ่นที่สอง ที่เตรียมเปิดตัวในประเทศไทย ต่อจาก Zeekr X เอส ยู วี รถตู้ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยจะมากับเบาะ สาม แถว หก และ เจ็ด ที่นั่ง ประตูเลื่อนแบบไฟฟ้า โดยวางตัวเป็นพรีเมียม เอ็ม พี วี เพื่อเป็นคู่แข่งกับ Toyota Alphard ซึ่งจะมีคู่แข่งอื่นๆ ที่ทำตลาดอยู่ในประเทศไทย เช่น XPeng เอ็กซ์ เก้า บี วาย ดี Denza ดี เก้า และ เอ็ม จี Maxus เก้า โดยมิติตัวถังของ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า ซึ่งจะถูกหล่อมาจากอลูมิเนียมชิ้นเดียว ด้วยเครื่องจักรหล่อขึ้นรูปขนาด เจ็ดจุดสอง ตัน ทำให้มีความแข็งแกร่งสูงสุด โดยจะมีความยาวอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเจ็ด มิลลิเมตร กว้าง สองพันยี่สิบสี่ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สามพันสองร้อยห้า มิลลิเมตร พร้อมล้ออัลลอยลวดลายสวยงามขนาด ยี่สิบ นิ้ว รัดด้วยยางขนาด สองหกห้า สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบ โดยจะมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเพียง ศูนย์จุดสองเจ็ด ซี ดี รวมถึงยังมีช่วงล่างคู่หน้าแบบปีกนก คู่หลังแบบถุงลมอัตโนมัติ พร้อมระบบลดแรงสั่นสะเทือนแม่เหล็กไฟฟ้า และระบบป้องกันการลื่นไถลอัจฉริยะ รวมถึงฟังก์ชันช่วยขับขี่อัจฉริยะทั้งหมดมากกว่า สามสิบ แบบ เช่นระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนการเปิดประตู ระบบควบคุมรถระยะไกล ระบบเตือนการเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ ระบบช่วยเตือนการชนหน้าหลัง และระบบช่วยเตือนสัญญาณไฟจราจรเป็นต้น สำหรับในด้านขุมพลังถ้าอ้างอิงจากสิงคโปร์และฮ่องกง ที่เป็นตลาดพวงมาลัยขวา จะเปิดตัวด้วยรุ่นมอเตอร์คู่ และคาดว่าประเทศไทยก็น่าจะได้สเปคแบบเดียวกันนี้ ซึ่งจะถูกติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ สอง ตัว ที่ให้พละกำลังสูงสุด หกร้อยสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยแปดสิบหก นิวตันเมตร โดยฝังแบตเตอรี่แบบ Cell to Pack สองจุดศูนย์ จาก ซี เอ ที แอล ขนาด หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ All Wheel Drive โดยมีตัวเลขเคลมจากโรงงานระบุว่าจะมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สี่จุดห้า วินาที ทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งระยะทางไกลสุด หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี หรือ ห้าร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี แต่การชาร์จไฟเข้าสู่ตัวรถนั้น ยังไม่มีการระบุแน่ชัดว่าเวอร์ชั่นพวงมาลัยขวาจะได้แบตเตอรี่ สี่ร้อย โวลต์ หรือ แปดร้อย โวลต์กันแน่ สำหรับจุดเด่นที่น่าสนใจของ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า รถตู้ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รถตู้ระดับพรีเมียม เอ็ม พี วี จะได้แก่ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ กล้อง เอช ดี Camera แปด ล้านพิกเซล และกล้อง Surround Camera สอง ล้านพิกเซล เรดาร์ Ultra Long ระบบช่วงล่างถุงลม High Performance Air Suspension Package หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด สิบห้า นิ้วความละเอียด สองจุด ห้า เค หน้าจอเพดาน โอ แอล อี ดี ขนาด สิบเจ็ด นิ้วสำหรับผู้โดยสารตอนหลังความละเอียด สาม เค หน้าจอเพดานพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้า ระบบสั่งงานด้วยเสียง เอ ไอ Mate ไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารแบบ Multicolor เบาะนั่งปรับด้วยไฟฟ้าทั้งตัวแบบ Full Body พร้อมที่พักเท้าในแถวที่สอง และโต๊ะพับได้ เบาะนั่งแถวที่สามพับแยกอิสระ ห้าสิบ ห้าสิบ พร้อมปรับเอนได้ ประตูสไลด์ไฟฟ้า สอง บานซ้ายขวา สวิตช์แบบสัมผัส พร้อมหน้าจอแสดงผลบริเวณประตูสไลด์ ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า หลังคา Dual Glass Roof ด้านหน้า ด้านหลัง หลังคากระจก Panoramic Roof ด้านหลังขนาด หนึ่งจุดสองหนึ่ง ตารางเมตร ระบบเสียงรอบทิศทาง Yamaha Surround Sound และสุดท้ายคือลำโพงถึง สามสิบ ตำแหน่งรอบคัน พร้อมลำโพงบริเวณหัวหมอนเบาะนั่ง สำหรับ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า รถตู้ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับพรีเมียม เอ็ม พี วี ซึ่งเป็นรุ่นที่สอง ที่เตรียมเปิดตัวในประเทศไทย ต่อจาก Zeekr X เอส ยู วี ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยจะมากับเบาะสามแถวหกและเจ็ดที่นั่งประตูสไลด์ ซึ่งมีกำหนดเปิดตัวพร้อมประกาศราคาอย่างเป็นทางการที่ประเทศไทย ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ ซึ่งต้องมารอลุ้นกันว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งถ้าอ้างอิงราคาที่ทำตลาดในฮ่องกง เมื่อแปลงเป็นเงินไทยจะตกอยู่ที่ประมาณ สามล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุด สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ